ไปจุดนู้นสิไอ้เกตไปไหนแล้ววะ
เจ้าบ้านมา
เข้าไปทำไมเนี่ย เดี๋ยวเขามาเอาต้องจุดจุดเทียนก่อนแล้วก็เอาทีหลังได้ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ไปไปที่มุมนู้น
ขอช้อนหน่อยช้อนใส่น้ำแข็ง
ที่ช้อนครับ
นั่งลงเลยครับเอานั่งลงทางนี้เดี๋ยว มีไหว้พระบูชาพระกันก่อน นะพร้อมๆกันนะครับ
มันยาวเกิน
ข้างล่างลงไปข้างล่าง
เบาสุดเลยเบอร์หนึ่ง เนี่ยเบอร์หนึ่งนะครับ
แค่นั้นใช่ไหม
เบอร์สามเลยไม่แรง
เอาพร้อมกันนะ
เบอร์สามไม่แรง